กรี๊ดใหม่ดาวิการ่วมงานแบรนด์ดัง นั่งกระทบไหล่นางเอกซุปตาร์เกาหลีคนนี้ ถือได้ว่าเป็นยุคทองของนักแสดงชาวไทยในการร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลก โดยเฉพาะแบรนด์แฟชั่นยักษ์ใหญ่อย่างกุชชี่ ที่พิถีพิถันในการเลือกตัวแทนของแบรนด์เป็นอย่างมาก หลังจากเคยร่วมงานกันหลายครั้ง รวมถึงใหม่ดาวิกาในฐานะ Friend of Gucci ที่ล่าสุดนี้เธอได้เข้าร่วมโชว์ Gucci Collection Cosmogony ที่ประเทศอิตาลี แถมยังได้เผยลุคสุดน่าประทับใจ ให้กับบรรดาแฟนคลับได้เห็นกันด้วย และยิ่งไปกว่านั้นใหม่ดาวิกายังได้พบปะคนดังมากมาย อย่างล่าสุดเธอได้ถ่ายภาพคู่กับชินมินอา นางเอกจากซีรีส์เกาหลีเรื่องดังอย่าง Hometown Cha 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 บอกเลยว่าภาพนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับของทั้งสองสาวฮือฮาหนักมาก เพราะเป็นถึงขั้นระดับซุปตาร์มาเจอกันทั้งที แถมความสวยของทั้งสองสาวยังกินกันไม่ลง งานนี้ก็สวยแพ็คคู่ไปเลยจ้า